สวัสดีครับเป้รถตู้มือสองเกรด A พรีเมียมนะครับวันนี้มีรถตู้จากหน่วยงานสพทนะครับปลดระวางมาครับตอนนี้เกียร์ออโต้นะครับย้ำว่าเหลือแค่สามคันเข้ามาประมาณสิบกว่าคันวันนี้เหลือแค่สามแล้วนะครับจากนะครับจากวันที่ต้นเดือนนะครับ เข้ามาประมาณเก้าคันถึงสิบสามคันนะครับเรียกว่ามีทั้งเกียร์ manual นะครับเก้าคันแล้วเกียร์ไอ้เกียร์ออโต้เก้าคันแล้วเกียร์ manual ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับวันนี้นะครับจะหมดแล้วนะครับล็อตนี้ล็อตใหม่ราคาดีมากนะครับย้ำว่าราคาดีเลยนะครับมาไวไปไวนะครับไม่ได้น้อยทั้งนั้นนะครับมีไมล์แสนหนึ่งแสนสองไอ้แสนสองแล้วก็แสนสามนะครับซึ่งเป็นรถที่มาจากนะครับหน่วยงานรัฐทั้งหมดเลยสพทใช้นะครับ แล้วก็จะบอกว่ารถเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้ทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจรถตู้นะครับติดต่อหาเป้เลยนะครับเบอร์ก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับคันนี้แต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยโคตรสวยจริงนะครับสวยจริงๆรถตู้นะครับบอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะและเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับนาทีนี้นะครับเอาไปใช้งานกันนะบอกเลยว่าจะสายแคมปิ้งนะครับหรือวิ่งงานก็ได้นะครับ หรือจะไปพวกวิ่งท่องเที่ยวนะครับภูกงภูเก็ตพัทยาได้หมดเลยนะครับใครหารถตู้อยู่นะเอาไปจดนะครับจดทะเบียนตอนนี้มันเป็นป้ายฟ้าใช่ไหมเอาไปจดป้ายเหลืองก็ได้นะครับแต่ย้ำนะต้องบอกกันให้หมดก่อนนะครับต้องบอกกันนะครับ ผมจะได้จัดเตรียมให้นะว่าต้องทำยังไงนะครับสำหรับตู้คันที่ผมจะรีวิวคันนี้นะครับบอกก่อนนะครับว่ารถสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับรถหน่วยงานจริงๆนะครับประวัติศูนย์นะครับใครสนใจรถตู้คันนี้นะออกใหม่ล้านสองล้านสามนะครับวันนี้เหลือแค่นะครับแปดแสนกว่าบาทนะครับ แปดแสนกว่าแถมนะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะผมแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะครับรถตู้คันนี้เป็น Toyota Commuter นะครับปี สิบเก้า นะครับย้ำว่าปี สิบเก้า นะครับปีใหม่เลยนะครับปีใหม่สภาพดีๆโครงสร้างเดิมๆไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับมาดูกันนะครับอย่างแรกเลยตัวนี้นะครับสังเกตนะตัวนี้จะเป็นหน้าสั้นหน้าเดิมนะครับหน้าสั้นหน้าเดิมจะเป็นไฟหน้ามัลติกระจังหน้าโครเมียมนะครับสีเดิมสภาพเดิมได้สีบรอนซ์เงินนะสีนี้เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่เลอะนะครับถ้าสีขาวเนี่ยจะเลอะง่ายเลยนะครับสีนี้สวยจริงนะครับย้ำว่าสวยเลยสวยสง่านะครับเป็นสีอมตะไฟตัดหมอกนะครับสภาพเดิมๆมีมาให้นะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวากระกรอบด้วยสีดำนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมสองชั้นครับทะเบียนหนึ่งห้าเจ็ดสามนะครับย้ำว่าเหลือแค่สามคันแล้วนะครับใครจะซื้อสดก็ได้รีบเลยนะครับก่อนสิ้นเดือนนี้ผมมีโปรแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็บริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีก็มีให้ยางรั่วยางแตกทั้งหมดไม่มีปัญหาติดต่อบริการที่เป้แถมไปให้ได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันเต็มถังผมก็แถมให้อีกนะครับโคตรคุ้มนะครับย้ำว่าโคตรคุ้มเลยนะครับสีเดิมสภาพเดิมนะครับกระจกรอบคันนะครับได้เดิมแท้เลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับเคาะดูได้เลยนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะสภาพเดิมๆรถเกรด A มีมาตรฐานนะครับกระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะครับสีดำเมทัลลิกแล้วก็ปรับได้แบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับสภาพไม่เสื่อมไม่เสียติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แม็กนะจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยถ้าแม็กล้อเดิมจะเป็นล้อกระทะนะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนแม็กมาใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนแม็กมามาใหม่แล้วนะครับยางนะครับสภาพก็บอกเลยยังใหม่ยังดีอยู่เลยนะครับ ยางสภาพยังใหม่ยังดีอยู่เลยนะครับอ่า ตัวนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับถ้าสังเกตว่ามันเป็นสนุงสนิมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการขัดให้พ่นให้นะครับเคลือบให้เลย แล้วก็ยางนะครับยางขนาดขอบสิบหก ขอบสิบหกนะครับอ่ายางปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนมานะยางปียี่สิบสามนะครับนี่ยางปียี่สิบสามสัปดาห์ที่สามสิบสี่นะครับดอกใหม่ๆเลยนะครับและซุ้มลมซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับอ่าส่วนตะเข็บต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตะเข็บของบนนะครับนี่ตะเข็บด้านบนนะเดิมๆนะครับได้เดิมๆเลยนะครับไม่ลงเว้นอาร์คสวยเดิมคมๆนะครับฝาประตูนะครับฝาประตูนะนี่ครับสีภายนอกภายในเดิมแท้ชัดทุกเม็ดเลยนะครับได้เดิมแท้โรงงานเช่นกันนะครับ โครงสร้างเดิมรับประกัน warranty ให้แบบนี้นะครับเปิดประตูดูนะครับประตูสไลด์ได้ปกติเลยนะครับอ่าสไลด์มีคลิปล็อกให้ครบแบบนี้นะครับ งานด้านในก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ปรับ อ่าเป็นเบาะนะครับทำมาใหม่นะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังหมอนใหญ่ๆเป็นเบาะหนังทั้งหมดสามแถวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับปรับมาใหม่แล้วนะครับแต่งมาครบเลยนะครับคอนโซลมีการแต่งมาให้ครบแบบนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนมานะครับเครื่องส่งเสียงติดตั้งมาพร้อมจอนะครับจอใหญ่นะครับมีกล้องหลังมีจอให้แบบนี้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับให้ดูก่อนฝั่งนี้นะครับสภาพเดิมโครงสร้างเป็น open arch เดิมๆทุกจุดทุกเม็ดเลยเห็นไหมครับนี่เดิมๆอ่าเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเป็น open arch สวยเดิมคมๆแบบนี้นะครับ ใครหา รถตู้สวยพร้อมใช้เกรด A แบบนี้มีรับประกัน warranty ให้นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับเบาะนะครับสภาพเดิมนะครับหนังตึงๆไม่เจ็บไม่ช้ำสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ เบาะสามแถวนะครับด้านหลังพับได้นะครับจะเอาไปเป็นบางคนก็ไปทำรถบ้านก็ได้เช่นกันเบาะนั่งเบาะนอนแบบนี้ได้เลยนะครับด้านหลังพับได้ยกได้นะครับโครงสร้างต่างๆเดิมๆเม็ดอาร์ยังเดิมคมทุกจุดเลยเห็นไหมครับ รถตู้สวยๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับ แล้วก็ตรงแอร์นะครับมีแอร์ปรับได้ low high medium นะครับสูงกลางต่ำนะครับมีให้ปรับได้หมดเลยนะครับแอร์นะครับเป็นสามแถวสามคูณสี่นะครับ เอ้ยสาม หนึ่ง สอง สามอ่ะสามคูณสี่ถูกแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูการรอบๆรถนะครับ รอบๆรถนะ รางน้ำต่างๆสังเกตเลยนะครับนี่เดิมๆรางเดิมนะครับไม่แตกไม่ร้าวถ้ามันชนฝั่งนี้นะครับรางมันจะเลื่อนไม่ปกติแน่นอนไม่ smooth นะครับแต่นี้รางเลื่อนได้ smooth เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันด้านท้ายนะครับด้านท้ายนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับมีกล้องให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำกล้องให้ใหม่นะเพราะว่ากล้องเนี่ยรู้สึกว่ายังใช้งานไม่ได้นะครับอ่า เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับฝาท้ายดูอะไรบ้างนะครับฝาท้ายเปิดให้ดูนะครับนี่ด้านหลังเนาะก็ปรับแต่งมาใหม่นะครับนี่ปรับแต่งมาใหม่เรียบร้อยนะครับเบาะพับได้นะครับเบาะพับได้แบบนี้นะครับถังดับเพลิงมีให้อยู่แล้วครบเลยนะครับ ลำโพงปีหน้าสองหลังสองนะครับแต่งเครื่องเสียงมาให้พร้อมนะครับอ่าผมแนะนำร้านแต่งให้ด้วยนะครับ ใครได้แบบแต่งๆสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สวยจริงน่าใช้จริงนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆทุกเม็ดทุกจุดคมๆนะครับ เม็ดอาร์คคมๆทุกเม็ดนะครับรับประกัน warranty เรื่องโครงสร้างให้ด้วยนะครับสภาพเดิมๆไฟท้ายไทยคุยโตะของแท้ของเดิมเลยนะครับอ่าท้ายเดิมนะครับไม่มีชนนะครับนี่ท้ายเดิมๆนะครับเป็นโอเปนอาร์คสวยเดิมจริงนะครับนี่สวยๆเดิมๆนะครับโนน็อตคมๆอ่าสภาพสวยพร้อมใช้นะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมรับประกัน warranty ให้นะครับ ผมขอแกะดูนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่มันจุดลับที่ควรดูนะครับนี่สภาพนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับแกะให้ดูทุกจุดทุกเม็ดนะครับเดิมนะครับ รับประกันให้เลยว่าไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ใต้ท้องเป็นยังไงดูกันนะครับมียางอะไหล่แหนบอ่าตัวนี้ผมลืมบอกไปมีการทำช่วงล่างมาใหม่นะครับนี่หรือบอกว่าเปลี่ยนช่วงล่างมีการโคลงให้ด้วยนะครับนี่ทำโช้คมาใหม่นะครับโช้คเปลี่ยนมาใหม่ซ้ายขวามีการโคลงให้นะครับบอกเลยตรงนี้ rare item แล้วเข้าโค้งเข้าโค้งไม่ใช่ปัญหานะครับเข้าโค้งไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับตัวนี้ทำการโคลงมาให้เรียบร้อยนะครับสภาพสวยจริงน่าใช้จริงโอเคคราวนี้ มา เดี๋ยวไปดูออปชันนะครับในเรื่องของด้านอื่นกันบ้างนะครับ ออปชันด้านอื่นเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ออปชันด้านอื่นที่มีนะครับก็จะเป็นนะครับ จะเป็นในเรื่องของออปชันนะครับภายในเนาะมีม่านให้ครบอยู่แล้วนะครับม่านมีให้นะครับอ่า มีม่านให้ นะครับ อย่าเปิดอย่าเปิดเครื่องเสียงให้ดูนะครับอ่า สตาร์ทก่อนนะครับเกียร์ออโต้นะย้ำเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีจอให้แบบนี้มีกล้องหลังให้นะครับ แล้วก็มันจะมีจอใหญ่ๆเห็นไหมตรงนี้เลยนะครับจอใหญ่ตอนจอนี้กับจอนี้มาเชื่อมกันนะครับมันเชื่อมกันนะเวลาถอยจอกล้องคงต้องถอยนะครับอ่า ไมล์มันแสนสองนะครับไมล์แสนสองนะ อ่ะมาดูกันนะครับกดสตาร์ทหน่อยนะครับสตาร์ทก่อน อ่าเหยียบเบรกกดสตาร์ทปุ๊บนะครับจอติดเลยนะครับตัวนี้จากเดิมไม่มีให้เจ้าของเก่าติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีจอให้ครบ ไมล์แสนสองหมื่นแปดพันโลนะครับไมล์แสนสองหมื่นแปดพันโลนะครับ เกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับรถรถมาจากเนี่ยหน่วยงาน เค วาย ซี นะครับ เค วาย Leasing นะครับพูดผิดก็ผิดขอโทษด้วยนะครับอ่า แอร์แบ็กมีให้ครบนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูกันว่ารถเนี่ยมีออปชั่นอะไรให้อีกนะครับมีให้อีกนะ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วไมล์แสนสองนะครับ คราวนี้เรามาดูฝาหน้าเครื่องบ้างว่าเป็นยังไงมาดูกัน เปิดมานะครับสภาพหน้าเครื่องสวยสะอาดเอี่ยมนะครับซีลซิลิโคนต่างๆโครงสร้างเดิมนะนงน็อตเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับซีลเดิมนะครับสภาพสวยเดิมรอย mark คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับนี่ท่อท่อแอร์นะครับคอยเย็นอยู่ครบหมดเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงาน Toyota Motor อยู่ครบแสดงว่าคันนี้ไม่เคยชนหน้ามาเลยนะครับไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับซีลซิลิโคนเดิมแท้จากโรงงานเห็นไหมครับเนี่ยเดิมๆนะครับเดิมๆเลยหัวน็อตเดิมนะครับ เดิมๆนะครับสติกเกอร์ เดิมๆนะครับสวยพร้อมใช้นะครับคันนี้บอกเลยว่า แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ งดผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับและที่สำคัญผมมีโปรแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยครบๆเลยนะครับถ้าสนใจรถตู้สวยๆแบบนี้นะครับอย่าพลาดเลยค่ะรีบทักรีบโทรหาเป้นะครับทักมาโทรมาได้เลยนะครับอ่า และสำหรับใครที่สนใจนะครับรถตู้เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับรับประกันโครงสร้างให้ทั้งหมดเลยนะครับดีไซน์ด้านในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังเครื่องเสียงติดมาพร้อมเรียบร้อยพร้อมกล้องพร้อมจอนะครับและแม็กก็แต่งมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับบอกเลยรถตู้สวยๆแบบนี้ Commuter เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับปี สิบเก้า นะครับย้ำว่าเป็นปี สิบเก้า แท้ๆเลยนะครับสวยน่าใช้จริงๆนะครับอยากได้รถคันนี้ติดต่อมาหาเป้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด วันนี้ก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ